สวัสดีครับ ผม Mazutsu นะครับ ผู้เล่นสายดาบคู่จาก Flying Sword House วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง โพเลตและความเสถียรนะครับ แต่เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องโพเลตก่อนว่า โพเลตมันคืออะไร ทำยังไง และทำไมต้องทำนะครับ โพเลตเนี่ยมันก็คือค่าความเคยชินของบอสนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะงงว่า เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย มีด้วยเหรอ ค่าความเคยชิน สรุปว่ามีนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปดูที่มุมขวาของห้องสมุดนะครับ จะมี เอ็น พี ซี บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายหลังคลิปนะครับ ตอนนี้เรามา test การทำโพเลตก่อนนะครับ โดยผมจะใช้หมวกหางแมว ซึ่งมีเสถียร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าดาบคู่ใส่หมวกนี้ก็จะเสถียรตันเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่าง test ผมจะพูดให้ฟังนะครับว่าโพเลตเนี่ยมันทำยังไง ทำแล้วมันดียังไง มันเจ๋งยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่ม test Impact Shining โดยไม่ทำโพเลตก่อนเลยนะครับ และนี่คือ damage ตอนที่เรายังไม่ได้ทำโพเลตนะครับ ผมจะ test ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าเสถียรของผมเนี่ยตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ และนี่ก็คือ damage ที่ได้จากการไม่ทำโพเลตนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตีอีกรอบโดยทำโพเลตให้ดูนะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ วิธีการทำโพเลตนะครับ คือเราต้องรู้ก่อนว่าเกมเนี้ยมีการโจมตีอยู่สามรูปแบบนะครับ ก็คือการโจมตีกายภาพธรรมดา การโจมตีด้วย skill กายภาพ และการโจมตีด้วย skill เวทมนต์นะครับ ซึ่งถ้าเราสแปมอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้รัวๆนะครับ มันก็จะทำให้บอสเนี่ยเกิดความเคยชินกับความเสียหายที่เราทำนะครับ ทำให้มันสร้างเกราะป้องกันขึ้นมา damage เราก็จะเบาลงนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าโพเลตพังนะครับ เพราะงั้นเราจึงต้องทำ damage หลายๆรูปแบบสลับไปสลับมานะครับ เพื่อให้โพเลตดีขึ้นครับ นี่ก็คือ damage จากการที่เราทำโพเลตนะครับ สังเกตว่าจะเยอะกว่าตอนไม่ทำโพเลตมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือดาบคู่นะครับ มันมี skill หนึ่งที่เป็นเวทมนต์นะครับ นั่นก็คือ Spinning Slash อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าเราจะต้องทำ damage หลายๆรูปแบบนะครับ เพื่อให้ progress ของเราเนี่ยดีขึ้น วิธีการปรับ progress ง่ายๆที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือการฟันธรรมดา ห้า ทีนะครับ ซึ่งการฟันธรรมดา ห้า ทีเนี่ยสามารถปรับ progress ได้กับบอสแทบทั้งเกมเลยนะครับ รวมถึง mini boss ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ พอเรากด Spinning Slash นะครับ damage แรงขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ได้ปรับ progress อีกนะครับ ก็เราก็เรียนรู้วิธีการทำ progress ไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามารู้กันว่าทำไมเราต้องทำ progress ด้วย นั่นก็เพราะว่าการที่เราเข้าปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับ แล้ว progress พังเนี่ยมันทำให้ ดี พี เอส เนี่ยลำบากนะครับ เพราะงั้นเราต้องปรับ progress ให้เพื่อนๆเข้าไว้นะครับ เพื่อให้ damage ของทุกคนเนี่ยเข้าแรงขึ้นนะครับ และเมื่อ damage ของทุกคนแรงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้จบบอสได้ไวขึ้น เป็นความสามัคคีกันในปาร์ตี้นะครับ ที่มีการแบ่งหน้าที่กันไว้ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเรื่องความเสถียรกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาที่ชายฝั่งดูเซียแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเสถียรให้ฟังนะครับ ก็คือเสถียรเนี่ยคือค่าความคงที่ของ damage สูงสุดที่เราทำได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเรามีเสถียรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แล้วเรามี damage สูงสุดที่ทำได้คือ หนึ่งล้าน เราก็จะทำ damage ได้อยู่ที่ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เห็นภาพก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงไปฟัดกับบอสให้ดูเป็นขวัญตา แต่ก่อนจะลงไปฟัดกับบอสเรามาดูกันก่อนนะครับว่าใส่ของยังไงให้เสถียรตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผมจะใช้หางแมว test อีกแล้วนะครับ เพราะว่าหางแมวเนี่ยดาบคู่ใส่แล้วเสถียรตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดาบโพโตนี่ไม่ได้นะฮะ โพโตมันจะเสถียรไม่ตันถ้าใส่หางแมว อาจจะตันได้แต่ว่าต้องใส่ชุดอีเวนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปฟัดกับ mini boss กันเลยดีกว่านะครับเห็นไหมครับ damage ของเราออกมานิ่งมากเลยนะครับ นี่คือผลของการที่เรามีค่าความเสถียร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันจะมีกรณีที่ต่อให้เรามีเสถียร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ทั้งสองข้างของดาบคู่จะออกมาไม่เท่ากันอยู่นะครับ นั่นก็คือเช่นเราใช้นิ่งแล้วมันติดการ์ดข้างหนึ่งนะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลที่บางครั้ง damage ของเรามันออกมาไม่นิ่งนะครับ หรือกรณีที่เราคิไม่พอนะครับ แล้วข้างหนึ่งมันตีมิดไม่ติดคินะครับ แล้วยังมีกรณีที่ถ้าเรายังทำ โพเรตไม่เต็มนะครับ มันก็ damage ไม่นิ่งเหมือนกันนะครับ และยังมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีที่ skill เต็มแรงออกนะครับ มันก็จะทำให้ข้างหนึ่งเนี่ยแรงกว่าปกตินะครับ และนี่ก็คือกรณีที่ skill เต็มแรงออกนะครับ เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าข้างหนึ่งเนี่ยมันแรงกว่าปกติ เป็นผลในกรณีที่ skill เต็มแรงออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด skill เต็มแรงให้ดูนะครับว่ามันคือตัวไหน มังกรขาวมัตสึก็ขอจบการอธิบายแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ